เริ่มกันเลยไหมคะ ปกติแล้วตามสูตรอ่ะเขาใส่หนึ่งถ้วยตวง แต่ว่ามีนาใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยตวง เพราะว่า ดูท่ามันจะหวานเกิน น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งถ้วยตวง อือมิกค่ะ อือมิกหรือเซโมลีนาหรือซิโมลีนานั่นเองคือแล้วแต่เรียกนะ ครึ่งถ้วยตวง นมค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ แต่ว่าทำออกมาอร่อยนะ มันเป็นขนมนมที่คนตุรกีชอบกิน นมรสจืดค่ะ ใส่ไปโลดสองถ้วยตวง ถ้าใครถามว่าพี่คะหนูชอบรสช็อกโกแลต หนูใส่เป็นนมช็อกโกแลตได้ไหมคะ ได้ค่ะ นมสตรอเบอรี่ก็ได้ ชอบนมรสไหนใส่รสนั้น เพราะมันเป็นของหวาน คนทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึงก่อน เสร็จแล้วตั้งไฟค่ะ วันนี้เช้าๆเนาะมีนาก็ทำกินกับกาแฟ อ่ะ ตั้งไฟแล้วนะคะ ไฟเนี่ยจะใช้เป็นไฟกลาง คนไปค่ะ คนไปคนไปจนเขาข้น เขาจะมีความข้น เพราะว่าตัวเซโมลีนาเนี่ยเขาจะไปดูดนมออกมา จะข้น อ่ะ ถ้าใครถามว่า เอ่อ แพ้นมค่ะ ใช้นมอัลมอนด์ได้ไหมคะ ใช้น้ำเต้าหู้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ ขอให้เป็นน้ำเป็นพอ ใช้กะทิยังได้เลย กำลังจะบอกว่าคนตุรกีบางคนเนี่ยค่ะ ใส่มะพร้าวป่นลงไปด้วยนะ สีขาวๆเนี่ยค่ะ เป็นมะพร้าวป่นสีขาวแบบนี้ ถ้าใครชอบเนื้อในที่เป็นแบบมะพร้าวมะพร้าวหน่อยนะ ก็ใส่ลงไปได้ อ่ะ มีนาจะใส่ลงไปสักสองช้อนโต๊ะ แต่ลูกชายมีนาเขาไม่ค่อยชอบไง เป็นมะพร้าวแห้งค่ะ ไม่มีมะพร้าวแห้ง ใส่มะพร้าวที่ไว้คั้นกะทิได้ไหมคะ อุ๊ยยังไม่เคยลองนะอันเนี้ย แต่ว่าคาดว่าจะใส่ได้ คนค่ะ หรี่ไฟก็ได้ค่ะ เขาจะเริ่มเดือด คนจนเขาข้น ใส่วานิลาผง หรือใครมีวานิลาน้ำนะคะ ก็ใส่ลงไป ใครชอบกินนม กินวานิลาก็ใส่ลงไป เขาจะข้น โอ้ย ปิดแก๊สเลยค่ะ ถ้าใครเหลวเป็นน้ำ คือแบบโจ๊กเป็นน้ำเลยอ่ะ ให้เติมเซโมลิน่าลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็กวนใหม่จนเขาเดือด เขาจะมีความข้นขึ้น เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว จริงๆ เราจะทิ้งไว้ค่ะ ให้เขาเย็น เย็นเลยนะ เย็น เย็นสนิท เดี๋ยววันนี้มีนาจะกดด้วยพิมพ์นี้นะคะ นี่ เข้ากับเทศกาลไหม เข้ากับเทศกาล จริงๆแล้วคนตุรกีเขาปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้ แต่ว่ามีนาไม่ปั้น พอเขาเย็นตัวนะคะ เขาจะเริ่มแข็งอย่างเงี้ย คือตอนแรกที่กวนอ่ะ เขายังไม่เย็นอ่ะ อย่าไปวิตกกังวล ทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อน เราก็เนี่ยค่ะ กวนเขาขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปั้นเขาไงเป็นก้อนกลมๆ อันนี้ต้องใช้มือนะคะ บอกเลย ล้างมือให้สะอาด จะใส่ถุงมือก็ได้ แต่มีนาใส่ถุงมือไม่ถนัดนะ อันนี้บอกเลย มีมะพร้าวแห้งค่ะ มะพร้าวแห้งสีขาว ที่ตุรกีเขาจะมีนะ เขาเรียก Hindistan Ceviz คือมะพร้าวแห้งนั่นเองค่ะ วางไปก่อน ใครไม่มีจะใช้อะไรได้ไหม ใช้ได้ ใช้พวก ไอ้พวกนี้ได้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ผงโกโก้ หรือว่าเป็นพวกถั่วป่นอะไรพวกนี้ค่ะได้ เอามือแตะน้ำ เอามือแตะน้ำก่อนนะ เอามือแตะน้ำนะคะ แล้วก็เอาออกมา เขาจะนิ่มๆค่ะ บอกเลยว่าอร่อย มีนายังชอบเลย ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เสร็จแล้ว คลุกไปกับมะพร้าว มีนาจะใส่พิมพ์ ใหญ่กว่าพิมพ์ด้วยซ้ำ ใส่ลงไป หนาด้วย ถ้าจะหนาเกิน กดค่ะ เขาก็จะเป็นรูป เหมือนขนมเปี๊ยะ อันนี้หนาไป อันนี้หนาไป หนาไปจะปั้นเป็นก้อนกลมๆ เล็กๆ อันนี้เรื่องจริง ทำด้วยกันเลย ใครจะไม่ต้องคลุกมะพร้าวก็ได้ คือแล้วแต่ วางลงไปค่ะ วางลงไป เอาพิมพ์เนี่ย วางครอบลงไป วันนี้มีนาใช้เป็นดอกซากุระ คือแล้วแต่ กดดัน ดันเขาออกมา ดัน ดัน ออกมาแล้ว สวยงามพระรามแปด เอาอันนี้แหละ นี่ค่ะ เข้ากับเทศกาลนะคะ เดี๋ยวให้ดู อุ้ยสวยงามอ่ะ สวยงาม มาทำต่อ ทำกันต่อ
ทำต่อได้เลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ คลุกมะพร้าวไว้ แล้วค่อยมากดลายตามต้องการ จะบอกว่าถ้าใครมีทองคำเปลวนะคะ ฉีกมาหน่อยนึง แปะไปข้างบน ทองเอกของเราชัดๆเลยค่ะ แต่ว่าเป็นแบบประยุกต์มาเป็นสูตรนี้ จริงๆ มีนาไม่มีทองคำเปลว ถ้ามีมีนามีนะ มีนาแปะให้ดูแล้ว วิธีการเก็บนะคะ เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิด กล่องสวยงามก็ได้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ถ้าอากาศร้อน เพราะมันเป็นขนมนมนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยู่เมืองนอกอากาศเย็นๆเนี่ยก็เก็บไว้ธรรมดาได้เลย ประมาณวันสองวันได้เลยค่ะ ตู้เย็นเก็บได้ สามสี่ วัน แนะนำนะคะ วันไหว้วันจ่ายนะคะ สามารถทำได้เลย จะบอกว่าตัวพิมพ์เนี่ยค่ะ มีขายที่เพจนะคะ ถ้าใครหาไม่มี ถ้าใครหาได้
ก็ไปซื้อมา แต่ว่าถ้าใครหาไม่มีติดต่อที่เพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ข้างล่างก็คือ mine สะใภ้ตุรกีนั่นเอง เซโมลีนาเหมือนกัน ใครหาได้หาหาไม่ได้ inbox ไปที่เพจเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานหาให้ ไปละค่ะ